สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพฤษภดาวจันทร์นะคะได้ตำแหน่งมหาอุดก็คือวันปูรณมีเพ็ญจะเกิดขึ้นวันที่5ธันวาคมช่วงเวลาตี 5กว่า นะคะในช่วงนี้3วัน7วัน15วันจะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณค่ะดาวจันทร์มหาอุดทับลักษณ์นะคะในช่วงนี้วาจาการเจรจานะการสื่อสารต่างๆนานาเขาเรียกว่าเสน่ห์นะคะเสน่ห์เมตตาด้วยเสน่ห์มหานิยมด้วย ดาวจันทร์เนี่ยเป็นมหาอุดก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังความสมปรารถนาในสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังจัดการดาวจันทร์นะคะมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทาง ได้เหมือนกันการเดินทางปุบปับนะคะการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆเพื่อความสำเร็จของคุณเองนะคะใครที่ทำการค้าการขายช่วงนี้วาจาเจรจาตกลงอะไรใดๆเนี่ยโอ้โหวาจาก่อเกิดโชคทั้งนั้นเลย แล้วก็ดาวจันทร์ก็ยังเล็งดาวประจำตัวคุณด้วยนะคะช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่ดีมากๆของชาวพฤษภหลายๆท่านจะมีโอกาสมีโชคใหญ่นะคะบางท่านก็จะมีในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีเหตุในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์ได้อีกต่างหากรวมไปถึงการได้บ้าน การได้รถการจัดการเอกสารเก่านะคะตรงนี้รวมไปจนถึงการได้แหล่งทำกินนะคะก็เกิดขึ้นเช่นกันหรือหมายถึงการตัดสินใจที่กำลังเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ทั้งในเรื่องของงานนะคะรวมไปจนถึงช่วงนี้ การทำงานการประสานงานต่างๆบางทีก็อาจจะหมายถึงการได้เพื่อนร่วมงานใหม่ทีมงานใหม่ได้ด้วยอีกต่างหากนะคะของชาวพฤษภ ส่วนช่วงนี้เนี่ย ชาวพฤษภ นะบางท่านการเงินเสน่ห์วาจานำพาโชคนำพาทรัพย์ค่ะ นะคะหรือช่วงนี้คุณจะมีในเรื่องของการจัดการล่ะมันเป็นในเรื่องของการจัดการการจัดระเบียบอะไรบางสิ่งบางอย่างไหม นะคะส่วนหนึ่งการคิดตัดสินใจที่จะเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็จะมีโอกาสมีโชคด้วยนะมีโชค นักค้านักขายนะคะนำพาโชคอยู่แล้ว แล้วก็การเงินบางท่านก็มีโชคเงินเงินจากต่างถิ่นแดนไกลเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้ก็เรียกว่าโชคทางการเงินและหลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของโชคไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอีกต่างหาก นะคะตรงนี้ด้วยเพราะบางท่านก็จะมีเกณฑ์การเดินทางที่ไปจอดลงเท้าใครที่จะ ช่วงนี้ชาวพฤษภเนี่ยการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมันอาจจะเป็นการตัดสินใจแบบ เด็ดเดี่ยว มากขึ้นนะคะในบางเรื่องด้วยในการตัดสินใจของคุณนะ คะเพราะดาวจันทร์เป็นมหาอุด แล้วก็ดาวจันทร์ก็ดันมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยมันเกิดจุดเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะเกิดจุดเปลี่ยนแปลงจุดโอกาสอะไรใหม่ๆที่จากนี้ไปการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้คุณกำลังจะเกิดโอกาสความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จนะคะส่วน ช่วงนี้ค่ะ นะคะ หลายๆท่านนอกจากในเรื่องของแหล่งทำกินนะคะ หลายๆท่านเลยก็อาจจะมีในเรื่องการจัดระบบอะไรภายในบ้านเหมือนกัน นะคะส่วนสำหรับความรักเนี่ย คนโสดต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเสน่ห์มาเนื้อหอมมาเขาเรียกว่าเสน่ห์เมตตา นะคะวันเขาเรียกว่า วันเนี้ยมันเป็นวันขอพรพระจันทร์ใครอยากจะกราบไหว้มูเตลูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะเสน่ห์เมตตาทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของความรักเกิดขึ้นเป็นเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นเจรจาอะไรใดๆทั้งคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆหรือรวมไปจนถึงเพศตรงข้ามนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์บางท่านกำลังจะเจอความรักด้วยซ้ำไปนะคะส่วนคู่รักช่วงนี้ก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไหมบางท่านช่วงนี้ก็มีเสน่ห์กับคู่ได้เหมือนกันนะคะจะมีการจัดการอะไรไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านกันหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็จะมีโชคร่วมกันรวมไปจนถึงบางคู่ใครที่อยากจะมีลูกก็หันมาปรึกษาหารือกันได้แล้วใครที่อยากจะมีลูกเนี่ย นะคะของชาวพฤษภส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก โอ้โห บอกเลยคำว่านะคะปัญหาความรักเนี่ยมันมีการตัดสินใจของคุณมากๆนะคะ ดาวจันทร์มหาอุดมันเป็นการตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่คุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้นอะไรแบบนั้นได้นะคะมันมีจุดเปลี่ยนแปลงเช่นกัน นะคะของชาวพฤษภเอง นะคะเพราะว่าช่วงนี้ จะมองแบบไหนดีอ่ะมันจะเป็นในเรื่องของปัญหาของความรักอ่ะนะปัญหาของความรักรักฉันชู้สาวรักอะไรอย่างเงี้ย นะคะตรงนี้ด้วยก็มันอาจจะหมายถึงการตัดสินใจที่เกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราเจาะลึกแค่เรื่องของ งานเงินแล้วก็ความรักพอนะคะเราไปเจาะลึกแค่ตรงนั้น อ่ะมาดูกันนะคะ ชาวพฤษภค่ะการตัดสินใจตัวเองจะต้องมีเหตุที่ต้องตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านที่ไปเกี่ยวข้องกับบริวารได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนบางทีก็อาจจะหมายถึงจะมีในเรื่องของการทำธุรกรรมอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับเอกสารทรัพย์สินและการเงินด้วยไหมส่วนหนึ่งกับเครือญาติด้วยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะกับเครือญาติได้ด้วยส่วนสำหรับชาวพฤษภเอง หลายๆท่านก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจในเรื่องของโอกาสอะไรใหม่ๆจะทำอะไรใหม่ๆจะลงทุนอะไรใหม่ๆก็จะมีโอกาสเพราะบางท่านก็จะทำอะไรใหม่ๆเปิดธุรกิจใหม่ลงทุนใหม่อะไรแบบนี้นะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆค่ะมหาอุดเนี่ยนะคะ รวมไปถึงบางทีคุณก็อาจจะได้คู่หุ้นส่วนใหม่ ด้วยเช่นกันนะคะคู่หุ้นส่วนใหม่ส่งเสริมหรือหมายถึงการได้ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาส่งเสริมค่ะ นะคะช่วงนี้ใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางงานที่ต้องติดต่องานการท่องเที่ยวอะไรอย่างนั้นน่ะงานบริการงานค้างานขาย ช่วงนี้นะคะก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็บางท่านก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมอีกต่างหากนะคะตรงนี้ด้วยส่วนโชคค่ะโชคคือโชคทางไกลได้หมดโชคเงินนะเงินเก่าๆก็ยังได้เงินต่างถิ่นแดนไกลก็ได้หรือโชคของคุณเนี่ยมันมาจากการติดต่อการสื่อสารนะคะตรงนี้ด้วยก็คือมาจากลูกค้านี่แหละนะคะแล้วก็บางท่านมีโอกาสมีโชคในเรื่องของอะไรเก่าๆที่คุณรอคอยด้วยเหมือนกันนะคะของชาวพฤษภบางท่านได้ของที่มัน อาจจะเป็นของเก่าของมีค่าของมีราคาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอันนี้ส่วนหนึ่งใครที่จะตัดสินใจในเรื่องของการทำบ้านการปรับปรุงกับปรับเปลี่ยนบ้านก็มีโอกาสนะคะตรงนี้ด้วยนะรวมไปถึง คุณอาจจะทำอะไรร่วมกันไหมคุณอาจจะมีอะไรที่มันต้องทำร่วมกันกับลูกคุณไหมอันนั้นได้ด้วยนะคะอันนั้นได้ด้วยค่ะ นะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวพฤษภ จะมองว่า ใครคาดหวังงานใหม่ นะบางท่านก็คาดหวังงานใหม่และบางท่านก็ต้องหมายถึงการได้ตัดสินใจจริงๆนะตรงนี้มันก็น่าจะมีโอกาสดีแหละส่วน ในบ้าน นะคะในบ้านน่ะคนใกล้ตัว ก็ระวังมีใครมีปัญหาสุขภาพด้วยนะในบ้านเนี่ยนะคะ ตรงนี้มันอาจจะหมายถึงไม่อาจจะหมายถึงการสิ้นสุดอะไรปัญหาเก่าๆก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้มันอาจจะหมายถึงการสิ้นสุดอะไรการตัดสินใจอะไรที่มันเป็นปัญหามาคาราคาซังมาเพื่อจบปัญหาเพื่อชีวิตของคุณกำลังจะมีโอกาสที่ดีความเจริญความก้าวหน้าที่ดีส่วนสำหรับคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวช่วงนี้โอ้โห น่าจะมีโอกาสมีโชคกับคู่ไหมอ่ะ ฮะหรือจะได้ไปไหนร่วมกันไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้ด้วยส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ใครทุกข์ใจ ใครทุกข์ใจเพราะรักใครที่ยืดเยื้อคาราคาซังใครที่มีบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันเข้ามาแทรกแซง ไม่ว่า ปัญหาตรงนี้มันจะมีมายาวนานขนาดไหน ก็คิดว่าชาวพฤษภเองนี่แหละคุณจะตัดสินใจละ นะคะการตัดสินใจเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆของคุณเอง นะการมาจัดการชีวิตของตัวเองอะนะคะตรงนี้ด้วยสำหรับชาวโสดคุณมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความรักบางท่านได้คนมีตำหนิบางท่านจะได้คนไกลนะคะตรงนี้คนมีตำหนิได้คนต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะความรักมาด้วยนะคะเป็นจุดของโอกาสการเริ่มต้นใหม่ นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้ วาจาของคุณน่ะเสน่ห์ของคุณมาทั้งนั้นเลยไม่ก็คุณไปหลงเสน่ห์ใครหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักใครที่ต่อก่อนหน้านี้ไม่มีทางแก้ไขไม่มีทางออกหรือยังตัดสินใจไม่ได้หรือโลเลในจริตอารมณ์ของตัวเองตอนนี้คุณกำลังจะได้ตัดสินใจสักทีหนึ่งละ ในเรื่องของความรัก ทีนี้เรามาดูกัน นะเรามาดูกันในเรื่องของ การงานเพราะมันเป็นการติดต่อการสื่อสารต่างๆทุกประเภทมาดูกันนะคะ ดาวจันทร์ทับลักษณ์เล็งปัตตนิมก็คือการสื่อสารการติดต่อแหละนะคะเนี่ยงานใครคาดหวังงานใหม่โอกาสงานใหม่มาแล้วนะความสมหวังมาโอกาสมาใครคาดหวังที่ทำกินใหม่ก็จะมีโอกาสได้แหล่งทำกินใหม่รวมไปจนถึงลูกน้องบริวารใหม่ด้วยนะคะตรงนี้ด้วยส่วนบางท่านคาดหวังงานไกลนะบางท่านคาดหวังงานไกลบ้านเพราะบางท่านจะมีแนวโน้มการตัดสินใจการเดินทางอาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณเพื่ออนาคตวันข้างหน้าของคุณเองนะคะอันนั้นหนึ่งส่วนพ่อค้าแม่ค้านักค้านักขายช่วงนี้เจรจาช่วงนี้วาจาช่วงนี้เสน่ห์เมตตานำพาโอกาสทั้งนั้นเลยอะนะคะนักค้านักขายเนี่ย นะคะส่วนแบบว่าใครที่ทำงานในองค์กรอันนั้นก็ชี้แจงไปแล้วว่าอาจจะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละเพราะบางท่านก็มีปัญหากับคนใกล้ตัวเหมือนกันค่ะดาวจันทร์มหาอุดก็อาจจะหมายถึงปัญหากับคนใกล้ตัวในการทำงานเช่นกันนะคะการเปลี่ยนแปลงมันได้เกิดขึ้นใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการสื่อสารโซเชียลพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายต่างๆนะช่วงนี้ น่าจะมีอะไรดีๆนะหรือคุณอาจจะมีความคิดปิ้งไอเดียอะไรก็ได้นะคะอยากจะลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆของคุณเองอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นโอกาสด้วย ส่วน นอกนั้น นะคะไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่คุณพยายามหาไม่มีทางแก้ไขหรือไม่คิดหรือไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงเชื่อว่าชาวพฤษภคุณได้ตัดสินใจได้ อะไรที่คุณอึดอัดก็ได้คุณจะต้องได้ตัดสินใจค่ะในเรื่องของการงานด้วยเพราะคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆของคุณเองในวันข้างหน้านี้ นะคะ โอเคมันเหมือนเป็นการจัดการจัดระเบียบด้วยมันเป็นการตัดสินใจด้วยของคุณเองอะและเป็นการตัดสินใจเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆทั้งนั้นเลย รวมไปจนถึงการลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆรวมไปจนถึงแหล่งทำกินใหม่ๆด้วยของคุณเองนะคะของชาวพฤษภ ทีนี้ มาดูกันค่ะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไงบ้างการเงิน ดาวจันทร์เนี่ยโอ้โหก็ไปโยกถึงลาภะ นะคะทำมุมตรีโกณกับสุภะอีกโอ้โห การเงิน มาดูซิคืออะไร บางท่านมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ การเงินคุณ นะการเงินการทอง ระวังค่าใช้จ่ายอย่างเดียว นะค่าใช้จ่ายสุขภาพตัวเอง ก็ได้ นะคะดาวจันทร์มากระตุ้นแล้วระวังค่าใช้จ่ายสุขภาพตัวเอง นะคะตรงนี้หรืออาจจะหมายถึงการตัดสินใจที่จะต้องรักษาอะไรให้มันดีขึ้นหรือการเงินบางท่านจะมีโอกาสได้เงินอะไรเก่าๆของคุณเองที่คุณลงเอาไว้ตั้งนานแล้วหรือเปล่าหรือเงินตรงนี้มันมาจากเงินทางไกล ได้เหมือนกันหรือเงินตรงนี้มันมาจากอุปสรรคปัญหาอะไรเก่าๆนะคะอันนั้นด้วย แล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองของชาวพฤษภหลายๆท่านก็อาจจะมีโชคเงิน นะคะโชคเงินจากทรัพย์เก่า นะคะตรงนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าการติดต่องานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยคำพูดคำจาอะไรของคุณนั้นน่ะ นะคะช่วงนี้มันมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะมันมีโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ยิ่งพวกอาชีพพวก อย่างยกตัวอย่างอย่างอาชีพบันเทิงอย่างนี้ก็ได้นะคะอาชีพงานบริการอย่างนี้ก็ได้รวมไปถึงพวกอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับการ เขาเรียกว่าการสื่อสาร นะคะอะไรอย่างนั้นน่ะอาชีพโค้ชอะไรอย่างเงี้ยนะโอกาสการเงินเกิดขึ้นนะโอกาสการเงินเกิดขึ้นและที่สำคัญคุณกำลังจะมีโอกาสแหล่งรายได้ใหม่ๆนะแหล่งรายได้ใหม่ๆเข้ามาอาชีพการเดินทางอาชีพการท่องเที่ยวอาชีพบันเทิงทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้รวมไปถึงพวกวิชาการความรู้อาชีพโค้ชอะไรอย่างนั้นอ่ะอันนั้นก็ได้การเงินที่สำคัญตรงนี้มันหมายถึงโอกาสการเงินช่องทางเข้ามาหมุนเวียนแล้วก็คุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคด้วยนะคะมีโชค บางท่านก็จะมีโชค โชคตรงนี้ถ้านอกเหนือจาก ทรัพย์สินเก่าก็หมายถึงโชคตรงนี้อาจจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เรามองว่าหลายท่านกำลังจะตัดสินใจหรือกำลังจะทำอะไรสักอย่างไปเกี่ยวข้องกับ บ้านทรัพย์สินรวมไปจนถึงการเดินเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินได้ด้วยทั้งนั้นนะคะของชาวพฤษภอันนี้ก็เรียกว่าโอกาสมานะคะโอกาสมาใครจะตัดสินใจปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือเปิดธุรกิจหรือมีที่ทางหรือมีที่ทำกินก็จะมีโอกาสรวมไปจนถึงเอาบ้านตัวเองเป็นที่ทำงานก็ยังได้นะคะบางท่านก็ได้บ้านตัวเองแหละเป็นที่ทำงานนะคะเพราะบางท่านน่ะ การทำงานเป็นงานส่วนตัวส่วนใครที่แบบว่าทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางงานการท่องเที่ยวงานบริการอันนี้น่ะนะคะจะมีโอกาสที่ดีมากๆอยู่แล้วเพราะดาวจันทร์ก็คืองานบริการด้วยเหมือนกันนะคะดาวจันทร์มะเร็งกับดาวประจำตัวคุณดาวประจำตัวคุณเป็นดาวศุกร์อย่างเงี้ยงานบริการต่างๆงานค้างานขายต่างๆนะคะตรงเนี้ยมันเกิดโอกาสโชคที่สำคัญ มันหมายถึงข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะหมายถึงข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้ตกลงประสบความสำเร็จ นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้วาจาของคุณเนี่ยมันมีเสน่ห์อยู่แล้วมันเหมือนก็มันน่าเชื่อถืออยู่แล้วด้วย นะคะตรงนี้ด้วย โอเคส่วนใครอยากจะมีในเรื่องของคู่หุ้นส่วนก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของคู่หุ้นส่วนใหม่ นะคะของชาว พฤษภรู้สึกว่าช่วงนี้พฤษภเงินจะมานะคุณ คุณกำลังจะได้เงิน นะเงินอะไรบางสิ่งบางอย่าง เงินเก่าๆเงินที่คุณคาดหวังเงินที่คุณรอคอยหรือมันหมายถึงการเดินทางที่ไปเกี่ยวข้องกับ คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางพบปะญาตินะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกลแต่การเดินทางไกลของคุณครั้งนี้มันอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการในเรื่องของเอกสารด้วยนะคะตรงนี้ด้วยนะส่วนหนึ่งนะชาวพฤษภโอเค แล้วก็นักค้านักขายช่วงนี้ต้องบอกไว้เลยค่ะ พ่อค้าแม่ขายงานบริการทั้งหลายแหล่เนี่ยช่วงวงนี้วาจาของคุณเนี่ยมันเรียกทรัพย์ทั้งนั้นเลยนะคะเรียกเงินเรียกทรัพย์โอเคน่าจะประมาณนี้แล้วก็บางท่านอยู่ดีได้ลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆเข้ามาเอื้อประโยชน์คุณด้วยอ่ะ ค่าใช้จ่ายบางทีก็ไปกับลูกด้วยนะคะถ้าไม่ได้บางท่านแต่บางท่านจะมีโชคกับเด็กนะคะมาดูซิในเรื่องของโชคมีอะไรบ้างเพราะดาวจันทร์ก็ไปโยกถึงลาภะดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนลาภะ นะคะก็สถิตที่การเงินด้วยอ่ะมาดูกัน โชคค่ะ การเดินทางไกลค่ะโชคต่างถิ่นแดนไกลโชคฟลุกโชคเสี่ยงค่ะเกิดขึ้นมาให้หมดเลยชาวพฤษภโชคทั้งทางตรงและโชคทั้งทางอ้อมโชคเงินที่คุณคาดหวังโชคเงินที่คุณรอคอยบางท่านได้เงินจากตัวเองการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะด้วยเหมือนกันแต่ตรงนี้มันหมายถึงโชคการเดินทาง นะคะรวมไปจนถึงโชคฟลุกโชคเสี่ยงโชคการลงทุนเสี่ยงโชคการลงทุนเก็งกำไรก็มีโชคได้ ชาวพฤษภแล้วก็ โชคจากสายมูเตลูก็มีโชคได้เหมือนกัน นะคะเราบอกว่าคุณจะต้องมีเหตุการณ์เดินทางปรับปรับด้วยซ้ำไป ใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านได้จัดการในเรื่องของบ้าน นะคะหรือจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรถก็จะมีโอกาสได้จัดการในเรื่องของรถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรถนี่ก็เรียกว่าโชค โอเค ใครรอคอยการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์ที่ทรัพย์ทางอะไรแบบนั้นอ่ะ ก็มีโอกาสได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีโอกาสได้ด้วย ก็น่าจะเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะของชาวพฤษภ แล้วก็ที่สำคัญเงินมาจากการลงมือลงแรงงานของคุณด้วยใครทำงานการเดินทางเนี่ย ใครทำงานกับต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยใครทำงานการท่องเที่ยวบ้างเนี่ยงานการเดินทางงานต่างถิ่นแดนไกลงานการท่องเที่ยวงานบริการต่างๆนะคะรวมไปถึงคุณอยากจะเปิดร้านอะไรของคุณก็ได้เนี่ยโอกาสความสำเร็จมาค่ะช่วงนี้ได้เงินเข้ามาทั้งนั้นเลย นะคะของชาวพฤษภโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องความรัก กัน เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ย นะคะมาอุดแล้วก็ไปเลงไรเลงปัตตนิด้วยก็เลยต้องดูในเรื่องของความรักนะ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย3 วัน นะคะตั้งแต่ดาวจันทร์ ย้ายมาเลยเผลอๆเกิดวันที่5ด้วยซ้ำไป นะคะ3 วัน7 วัน15 วัน คู่รักครอบครัว จะมีโชคกับคู่นี่คะ ฮะหรือคุณกำลังรอคอยอะไรคุณอาจจะได้เดินทางไปยังสถานที่เก่าๆที่เคยไปหรือเปล่าอันนั้นส่วนหนึ่งด้วยแต่บางท่านกำลังจะมีโชคค่ะ โชคทรัพย์เก่าโชคเก่าได้แม้แต่กระทั่งอันนั้น ต้องบอกก่อนนะคะสำหรับพวกพ่อค้าแม่ขายอย่างเงี้ยกับลูกค้าได้อยู่แล้วนะคะตรงนี้คู่รักครอบครัวจะมีโชคมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นและมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วย นะคะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง คู่รักครอบครัวจะเดินทางไปเที่ยวไหม วันหยุดยาวลองวีคเอนด์เตรียมตัวไหมเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การเดินทางค่ะนะคะตรงนี้มันมีเกณฑ์การเดินทางอยู่แล้ว โอเค คู่รักครอบครัวช่วงนี้ ความสุขในครอบครัวน่าจะมีนะปัญหาอะไรที่มันน่าจะคลี่คลายได้นะคะ ความสุขในครอบครัวมานี่ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ถ้าจะมีอะไร สุขภาพร่างกายของใครอ่ะ ฮะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายหรือเปล่า อันนั้นส่วนหนึ่ง นะคะส่วนในบางเคสเนี่ยก็อาจจะหมายถึง การรอคอยอะไรอยู่ นะคะการรอคอยเงินอะไรอยู่การจัดการในเรื่องของการเงินอะไรอยู่ นะคะตรงนี้ด้วยหรือ อยากจะทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่อยากจะทำ คุณกับคู่อาจจะมีความคิดก็ได้ปัดฝุ่นความคิดเก่าๆขึ้นมาอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงอย่างเงี้ยมันก็เป็นโอกาส นะคะมันก็เป็นโอกาสการได้จัดการบ้านใหม่ได้ไหมได้ นะคะการได้จัดการอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติก็ได้โชคบ้านได้เพราะบางท่านก็มีในเรื่องของการจัดการอะไรสักอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติแล้วก็ช่วงนี้เซนส์ ช่วงนี้ก็น่าจะมีโชคจริงๆ นะคะช่วงนี้หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปเกี่ยวข้องกับ ทั้งไปเที่ยวด้วยทั้งไปมูเตลูด้วยทั้งไปกราบไหว้ขอพรด้วยอะไรแบบนั้นส่วนหนึ่ง นะคะนั้นส่วนหนึ่งหรือชาวพฤษภเองช่วงนี้คุณอยากจะทำอะไรตัวเองอะ เพราะดาวจันทร์มันเป็นดาวความงามด้วยอะคุณอยากจะทำอะไรกับตัวเองไหมล่ะ เขาเรียกว่า อยากจะไปฉีดนู่นเติมนี่นั่นอะไรอย่างนั้นด้วยไหมอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ พฤษภ ตัวเองอะเสน่ห์มานะ ระวังนิดนึงนะ บางทีคู่หึงหวงได้ นะคะตรงนั้นด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วย โอเคน่าจะประมาณนี้มีเกณฑ์การเดินทางมีในเรื่องของโชคต่างถิ่นแดนไกลนะคะรวมไปจนถึงการทำงานหาเงินการค้าการขายของคุณเงินมันเข้ามาทั้งนั้นเลย แล้วก็ใครที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ต้องมีโอกาสงานทางเลือกใหม่ ที่ดีค่ะแล้วก็ยังได้ผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมด้วยแล้วก็บางท่านได้ตัดสินใจงานทางเลือกใหม่ที่ตัวเองอาจจะยังไม่เคยทำแต่ตัวเองได้ทำนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องดีของชาวพฤษภเอง นะคะช่วงนี้ ความสามารถในการจัดการความสามารถในข้อตกลงความสามารถในเรื่องของแบบว่าการค้าการขายอะไรอย่างเงี้ยโอกาสมันมาทั้งนั้นเลยของชาวพฤษภนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก มันมีในเรื่องของฉันชู้สาว มันมีในเรื่องของอะไรที่มันคาราคาซัง ที่ชาวพฤษภเองอาจจะตัดสินใจก็ได้ ถ้าความรักครั้งนี้เขาไม่กลับมาคุยดีกับคุณเนี่ยเรามองว่าคุณจะต้องตัดสินใจ คุณอาจจะดูมาสักพักหนึ่งแล้วหรือคุณอาจจะแบบว่าเจอปัญหาอะไรมาสักพักหนึ่งแล้ว นะคะแต่เราก็มองว่าจะได้ตัดสินใจอ่ะ มันจะได้จบปัญหาหรือเขาเป็นฝ่ายทิ้งปัญหาไว้ให้คุณไหมถ้าเขาทิ้งปัญหาไว้ให้คุณต้องตามแก้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่าที่ผ่านมาคุณใช้ความอดทนแต่ก็เชื่อว่า ดาวจันทร์บังเอิญว่าครั้งนี้เป็นมหาอุดนะคะ ทุกครั้งเวลาดาวจันทร์ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยบางทีมันอาจจะหมายถึงความคิดมากการโลเลจริตแตกดาวจันทร์ครั้งนี้มันเป็นมหาอุดก็เลยคิดว่าคุณต้องได้ตัดสินใจที่ชัดเจน กับความรู้สึกความรักเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนค่ะ นะคะตรงนี้ด้วยใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่โอเคเลย นะคะส่วนในบางท่านต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมด้วยที่ตัดสินใจเช่นกัน โอเคน่าจะประมาณนี้รวมไปจะถึงบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่า แต่ในบางคู่ต้องบอกก่อนนะคะในบางคู่เนี่ย อาจจะมีบ้างในบางคู่นะขอดูก่อนจริงหรือเปล่า ในบางคู่อ่ะ จะถามว่า เรามองว่าไม่มีหรอกเรามองว่าคุณจะรู้สึกว่าต่อให้กลับมาคุยกันมันก็ไม่มีความสุข อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะก็เลยมองว่าคุณต้องได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างแล้วแหละเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจค่ะ และเป็นการตัดสินใจ อาจจะแบบว่ารอมาสักพักแล้วไม่เห็นมันมีอะไรที่มันคืบหน้าเลยได้ตัดสินใจจริงๆจุดเปลี่ยนมีไหมมีจุดเปลี่ยนแปลง มาดูชาวโสดกัน ชาวโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวโสดช่วงนี้เสน่ห์มานะเนี่ยคุณเสน่ห์มากๆเลยอะเสน่ห์ทั้งคนมีเจ้าของและไม่มีเจ้าของเลยอะนะคะ มาดูกัน ชาวโสด มีโอกาสได้พบ ใครไม่รู้กัลยาณมิตรก็ได้คนเคยรู้จักได้ นะคะหรือหมายถึงเสน่ห์กับเสน่ห์วาจานำพาโชคการเงินมาให้ก็หมายถึงพวกพ่อค้าแม่ขายการค้าการขายการตกลงธุรกิจอย่างเงี้ยได้เหมือนกันค่ะและที่สำคัญคุณกำลังจะมีโอกาสจุดเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรัก นะคะคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักหรืออาจจะหมายถึงนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสัญญาณความรักที่กำลังจะเข้ามาละ เนี่ย แล้วก็บางท่านมีโชคจริงๆนะคะถ้าคำว่าโชคหมายถึงข้อตกลงอะไรบางอย่างในเรื่องของธุรกิจผลประโยชน์ธุรกิจอันนั้นส่วนหนึ่งด้วย นะคะอันนั้นเรียกว่าโชคแต่ตรงนี้มันฟ้องมานี่นะคะไพ่ก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณกำลังจะมีความรักเข้ามาคนมีตำหนิก็ได้นะ หรือคนรู้จักเก่าๆก็ยังได้ค่ะรวมไปจนถึงตรงนี้ ก็อาจจะหมายถึงโอ้โหทั้งคนมีเจ้าของเข้ามาด้วย คุณเนี่ยคนเก่าได้รักทางไกลได้ นะคะรักทางไกลได้พบปะเพื่อนเก่าก็ยังได้ มีโอกาสได้พบรักเหมือนกัน นะคนรู้จักเก่าๆก็ยังได้และที่สำคัญคนมีเจ้าของตอนนี้ความรักมาเต็มเลยชาวพฤษภ เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นอ่ะช่วงนี้หรืออยู่ดีๆอาจจะต้องมีเกณฑ์ตัดการเดินทางหรือเปล่าคุณ การเดินทางอะไรหรือเปล่า การเดินทางติดต่ออะไรกับเครือญาติไหม ถ้าตรงนี้ถ้าเป็นการเดินทางติดต่อกับเครือญาติหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเรามองว่ามันเป็นในเรื่องของการจัดการ อะไรที่มันคาราคาซัง ซะมากกว่า นะคะ ส่วน โอกาสความรักการเริ่มใหม่ นะจะมองแบบนี้คุณอาจจะถ้าต่อให้มีเก่าเข้ามาบางทีอาจจะต้องได้ตัดสินใจเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆกับตัวเองก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วก็เชื่อว่าไม่ช้าไม่นานเลยความรักครั้งนี้เนี่ย มันบ่งบอกถึงความสุขอ่ะ มันบ่งบอกถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะตรงนี้ด้วยคนที่ใช่คนที่เราปรารถนาคนที่เราตามหามาตลอดเลยว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอคนสไตล์แบบนั้นคุณกำลังจะได้เจอ ด้วยนะคะแล้วก็มันหมายถึงวันเวลาที่คุณรอคอยอ่ะวันนี้มันมาถึงละโอกาสความรัก นะคะโอกาสความรักคนที่เราตามหาหรือโอกาสความรักทั้งที่ว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนคนที่เราเคยผูกพันก็ได้ขอพรค่ะขอพรความรักได้นะคะตรงนี้ของคุณเองโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะของชาวพฤษภและ ระวังคนมีเจ้าของด้วยก็แล้วกัน แต่ในเมื่อคนเรามันจะได้เจอรักอะแล้วคนเรามันจะได้เจอรักก็หมายถึงคุณกำลังจะได้เสน่ห์ไหมล่ะรักเข้ามาส่งเสริมเนี่ยนะมันเป็นเสน่ห์ทั้งนั้นเลยอะนะคู่รักมาค่ะ ว่าจะไม่เปิดแล้วเชียวรักมานะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเลือกผิดที่ผ่านมาเราอาจจะแบบว่าเจอความทุกข์ใจนะคะที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีความสนใจในเรื่องความรักเพราะเราเคยทุกข์ใจความรักแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเรากำลังจะ มันเหมือนประตูบานใหม่กำลังจะเปิดและประตูบานใหม่ในเรื่องของความรักกำลังจะเปิดขึ้นอ่ะมาดูบทสรุปเงิน ใครที่จะเดินทางมีเกณฑ์มีแนวโน้มการเดินทางนะหรือการตัดสินใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานจริงๆเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆโอกาสอะไรใหม่ๆที่มันจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความก้าวหน้าความเจริญด้วยนะคะเพราะบางท่านได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงส่วนช่วงนี้ หลายๆท่านก็จะมีโชคนะ นะมีโชคค่ะบางท่านมีโชคทรัพย์สินด้วย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็หมายถึงการสิ้นสุดอะไรเก่าๆเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆของคุณได้เช่นกันจบจากปัญหาเก่าๆเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆก็ได้เช่นกัน นะคะตรงนี้ด้วย โอเคโชคมานะความรักเช่นกันนะความรักบางท่านได้พบคนไกล นะคะส่วนบางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้พบคนมีตำหนิก็ได้ ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้านะ ชาวพฤษภแล้วก็การเคลียร์สะสางปัญหาเก่าๆการจัดระเบียบอะไรบางสิ่งบางอย่างการจัดการอะไรในเรื่องของบ้านก็ยังได้ นะคะเสน่ห์มาจริงๆแฮะว่าจะให้เปิดแล้วเนี่ย ขอพรค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะขอพรเลย นะคะขอพรพระจันทร์นี่แหละเป็นวันขอเลิกขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโอกาสอะไรใหม่ๆขอสิ่งใหม่ๆนะขอความสำเร็จ หรืออาจจะหมายถึงอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาประทานพรให้กับคุณค่ะสิ่งที่มันต้องถูกที่ถูกทางกับคุณก็กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นของคุณก็จะต้องเกิดขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความยุติธรรมกับคุณเสมอตอบมาแบบนี้ นะคะความสุขความสมหวังต่างๆและที่สำคัญโชคไม่รู้คุณได้โชคอะไรแต่คุณมีโชคโชคบ้านโชคที่ทำกินโชคทรัพย์สินได้หมดทั้งนั้นเขาเรียกว่าโชคโอกาสโชคมาทั้งนั้นเลยค่ะดาวจันทร์มหาอุดเนี่ย นะคะไปเจรจาไปตกลงอะไรไปทำอะไรความสำเร็จก็ต้องย่อมเกิดขึ้น การตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็ต้องได้ตัดสินใจได้เช่นกันของชาวพฤษภก็น่าจะประมาณนี้ช่วงจันทร์มหาอุดด้วยเขาเรียกว่าแล้วก็เป็นวันปูรณมีเพ็ญด้วยนะคะเป็นอุดรอบปีเลยมั้งเนี่ยนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเนี่ย15ข้ามเดือนอ้าย นะคะแต่มันก็ยังไม่ข้ามปีไง นะคะแต่มันก็เป็นฤกษ์เอาฤกษ์เอาชัยแหละจุดเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังจะมาละนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนา มากๆนะคะโดยเฉพาะเงินค่ะโดยเฉพาะเสน่ห์ค่ะเขาเรียกว่าเสน่ห์เสน่ห์เมตตานะคะก็ วันนี้หรือช่วงนี้ก็พูดดีๆ พูดเอาดีเข้าตัว พูดแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งสิริมงคลอะไรอย่างนั้นนะคะมันก็จะส่งผลดีให้กับตัวเองด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะไว้ไปติดตามในคลิป EP อื่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ